สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ในระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2564
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
ให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงานรวม 35 ครั้ง 40 ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานรวม 2 ราย ร้องทุกข์ในเรื่องของค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าชดเชย สิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน 3,000 บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จรวม 2 ราย สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน 10,000 บาท เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2564 นายอุดม หริตวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นายดำรงศักดิ์ บุญสกุลศักดิ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสิริทิชา พินิจนาม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ดำเนินการตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงประเภทก่อสร้าง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการ และมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข รวมทั้งตรวจสอบและแนะนำให้นายจ้างปฏิบัติตามประกาศกระทรวงแรงงาน เรื่องการจัดสวัสดิการสำหรับสถานประกอบกิจการที่จัดที่พักอาศัยให้กับลูกจ้าง ในการป้องกันความเสี่ยงจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีจำนวน 4 แห่ง การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยสถานประกอบกิจการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี พร้อมดำเนินการตามคำแนะนำ เมื่อระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 23 มิถุนายน 2564 นายอุดม หริตวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นางสาวสุชาดาเดิมสั่ง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสิริทิชาพินิจนาม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมแบบออนไซต์ ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด แรงงานจังหวัด ประกันสังคมจังหวัด และปกครองท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเข้าตรวจสถานประกอบกิจการในจังหวัดราชบุรีจำนวน 9 แห่ง การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยสถานประกอบกิจการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี พร้อมดำเนินการตามคำแนะนำ
ทำงานไม่ท้ ซื่อสัตย์และจริงใจ
และในระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี
พี่น้องแรงงานเป็นกำลังใจ เสมอ
ตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 7 ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดราชบุรี และคณะทำงาน โดยมีสถานศึกษาในจังหวัดราชบุรีสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน 84 แห่ง แบ่งเป็นสถานศึกษาที่สมัครปีแรกจำนวน 42 แห่ง และสมัครปีที่ 2 ติดต่อกันขึ้นไปจำนวน 42 แห่ง ได้รับการตรวจประเมินในรอบสัปดาห์นี้จำนวน 11 แห่ง และในระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 จำนวนอีก 25 แห่งเป็นลำดับต่อไป และการตรวจสอบเอกสาร การประเมินตนเอง และเอกสารที่เกี่ยวข้องของสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมปีที่ 2 ติดต่อกันขึ้นไปจำนวน 42 แห่งนั้น ผลดำเนินงานจะแจ้งให้ทราบต่อไป
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 1506 สายด่วนแรงงานของประชาชน
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ค่ะ และนี่ก็คือข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ที่ช่องทาง YouTube ข่าวคุ้มครองแรงงานเมืองโอ่งบายสสค.ราชบุรี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ